คืนฝนพรำในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนา เสียงลมพัดผ่านต้นตาลดังครืนเบาๆ เด็กหญิงคนหนึ่งนั่งกอดเข่าชิดอกอยู่หน้าชานเรือนไม้เก่า ดวงตากลมโตแดงก่ำจากการร้องไห้ เสื้อผ้าสีหม่นเปียกชื้นไปด้วยน้ำฝนและน้ำตา นางชื่อเดือน เด็กหญิงกำพร้าที่เพิ่งสูญเสียทุกสิ่งในชีวิตไปพร้อมกันในคืนเดียว พ่อของเดือนจากไปตั้งแต่นางยังไม่ทันจำความได้ แม่เป็นทุกอย่างของชีวิต เป็นทั้งผู้เลี้ยงดู ผู้สอนให้รู้จักโลก และเป็นที่พักใจเพียงหนึ่งเดียว แต่คืนที่ผ่านมา ไข้ร้ายได้พรากแม่ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ร่างของแม่ถูกห่อด้วยผ้าขาว วางนิ่งอยู่กลางบ้าน เสียงสวดที่ดังขึ้นทั้งคืนยังดังก้องอยู่ในหัวใจของเด็กหญิง หลังจากผู้คนทยอยกลับบ้านทั้งหลังก็เงียบงัน เหลือเพียงความว่างเปล่าและความหนาวเย็น เดือนเดินเข้าไปในห้องเล็กๆที่เคยนอนกับแม่ กลิ่นควันธูปยังคละคลุ้ง หมอนใบเดิม ผ้าห่มผืนเดิม แต่ไม่มีอ้อมกอดที่คุ้นเคยอีกแล้ว วันต่อมาเดือนต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้าย ไม่มีญาติใกล้ชิด ไม่มีใครอ้าแขนรับเลี้ยง นางกลายเป็นภาระที่ไม่มีใครอยากแบกชาวบ้านบางคนมองด้วยความสงสาร บางคนมองด้วยสายตาเฉยชา และบางคนก็หลีกเลี่ยงราวกับเด็กหญิงนำความโชคร้ายมาสู่หมู่บ้าน เดือนเริ่มใช้ชีวิตอย่างเงียบงัน นางตื่นแต่เช้า ออกไปหาผักตามคันนา เก็บฟืน เก็บของป่าเล็กๆน้อยๆไปแลกข้าวสารตามบ้านที่ยังเมตตา คืนไหนไม่มีใครให้ นางก็ต้องทนหิว หลับไปพร้อมเสียงท้องร้องเบาๆบ้านของเดือนค่อยๆทรุดโทรม หลังคารั่ว ฝาไม้ผุพัง แต่เด็กหญิงไม่มีแรงและไม่มีปัญญาจะซ่อมแซม สิ่งเดียวที่นางทำได้คือกวาดบ้าน จุดตะเกียงเล็กๆทุกคืน เหมือนยังรอให้แม่กลับมา บางคืน เดือนฝันเห็นแม่มายิ้มให้ ลูบหัวเบาๆ แล้วบอกว่า เข้มแข็งนะลูก ทุกครั้งที่ตื่นขึ้น นางจะร้องไห้จนแทบขาดใจแต่ลึกๆก็เหมือนได้รับแรงใจให้ลุกขึ้นสู้ต่อ วันหนึ่ง ขณะเดือนกำลังเก็บฟืนในป่าท้ายหมู่บ้าน นางได้ยินเสียงคนตะโกนด่าทอ เสียงนั้นดังมาจากกลุ่มเด็กโตที่กำลังรุมแกล้งลูกหมาตัวหนึ่ง เดือนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวิ่งเข้าไปขวางทั้งที่หัวใจเต้นแรง อย่าทำมันเลย เด็กหญิงพูดเสียงสั่น เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้น เด็กพวกนั้นผลักเดือนล้มลงกับพื้นหัวเข่าถลอกเลือดซึม แต่เดือนกลับลุกขึ้นมากอดลูกหมาไว้แน่น ร่างเล็กสั่นทราวแต่สายตาเด็ดเดี่ยว เด็กโตเห็นท่าทางนั้นก็รู้สึกเบื่อและเดินจากไป เดือนอุ้มลูกหมากลับบ้าน มันผอมโซ ดวงตากลมใสสะท้อนความกลัวและความหิว เด็กหญิงแบ่งข้าวคำสุดท้ายให้มันกิน นั่งมองมันเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย พลางยิ้มทั้งน้ำตา อย่างน้อยเราก็ไม่เดียวดายแล้ว เดือนกระซิบเบาๆ จากวันนั้นลูกหมากลายเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของเดือน นางตั้งชื่อมันว่า ดาว ทุกเช้า ดาวจะเดินตามเดือนออกไปหาของป่า ทุกคืนมันจะนอนข้างๆเป็นไออุ่นเล็กๆ ในบ้านที่เงียบเหงา แม้ชีวิตจะยังยากลำบาก แต่หัวใจของเดือนเริ่มมีแสงสว่างเล็กๆ นางเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดไม่ได้หายไปง่ายๆ ทว่าเมื่อมีใครสักคนให้ปกป้อง แม้เป็นเพียงสัตว์เล็กๆ ความเข้มแข็งก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ในยามที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เดือนมักนั่งมองท้องฟ้า คิดถึงคำสอนของแม่ คิดถึงวันที่ยังมีเสียงหัวเราะในบ้าน แม้น้ำตาจะยังไหล แต่นางก็ไม่ยอมปล่อยให้ความสิ้นหวังกลืนกินหัวใจทั้งหมด เด็กหญิงกำพร้ายังไม่รู้เลยว่า เส้นทางชีวิตข้างหน้ายังมีบททดสอบอีกมาก รอยแผลในวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเติบโต และโชคชะตากำลังค่อยๆนำพานางไปสู่เรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตตลอดกาล ในคืนที่ดวงดาวเต็มฟ้า เดือนกอดดาวแน่น หลับตาลงพร้อมคำอธิษฐานเงียบๆ ขอเพียงพรุ่งนี้ยังมีแรงลุกขึ้นสู้ ขอเพียงหัวใจดวงน้อยนี้จะไม่แตกสลายก่อนถึงวันที่ฟ้าจะเมตตาอีกครั้ง
ฤดูฝนผ่านไปอย่างเชื่องช้า ท้องฟ้าเริ่มโปร่งขึ้น แต่ชีวิตของเดือนยังคงหนักอึ้งเหมือนเดิม ความยากจนไม่ได้จางหายไปพร้อมแสงแดด หากกลับชัดเจนขึ้นทุกวัน ข้าวสารในไหร่อยลงเรื่อยๆ ผืนผ้าของแม่ที่เคยเก็บไว้ใช้ยามหนาว ถูกนำไปแลกเกลือและข้าวเพียงไม่กี่วัน เดือนเริ่มออกจากหมู่บ้านไปไกลขึ้นกว่าเดิม นางเดินข้ามทุ่งนาไปถึงตลาดเล็กๆริมคางหลวง หอบผักป่า เห็ด และฟืนไปวางขาย ผู้คนมากหน้าหลายตาเดินผ่าน บางคนมองอย่างเอ็นดู บางคนกดราคาอย่างไม่ปราณี เด็กหญิงได้แต่ยิ้มเจือนๆ ยอมขายเพื่อให้มีเงินซื้อข้าวให้ตัวเองและดาว ดาวเริ่มโตขึ้น มันซื่อสัตย์และคอยปกป้องเดือนเสมอ เวลาใครเข้ามาใกล้บ้านมันจะเห่าเตือน แม้ตัวจะไม่ใหญ่ แต่เสียงนั้นทำให้หลายคนลังเลที่จะเข้ามารบกวน เดือนไม่เคยคิดว่าหมาน้อยที่ช่วยไว้วันนั้น จะกลายเป็นกำแพงป้องกันหัวใจและชีวิตของนางในวันนี้ วันหนึ่ง ขณะเดือนกำลังเก็บของที่ตลาด ฝนกลับเทลงมาอย่างหนักโดยไม่ทันตั้งตัว ลมแรงพัดแผงผักล้มระเนระนาด เด็กหญิงรีบกอดตะกร้าไว้แน่น แต่แรงลมทำให้นางล้มลงกลางโคลน มีเสียงคนหัวเราะ บางคนเดินหนี ไม่มีใครยื่นมือมาช่วย เดือนกัดฟันลุกขึ้น ทั้งตัวเปื้อนโคลน น้ำตาผสมกับน้ำฝนไหลอาบแก้ม นางรู้สึกอับอาย เจ็บปวด และโดดเดี่ยวราวกับโลกทั้งใบไม่ต้องการการมีอยู่ของตน ในจังหวะนั้นเอง มือหยาบกร้านคู่หนึ่งยื่นมาตรงหน้า ลุกไหวไหมหนู เดือนเงยหน้าขึ้น เห็นหญิงชราคนหนึ่งยืนถือร่มไม้ไผ่ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่น แต่แววตาอบอุ่นอย่างที่นางไม่เคยเห็นมานาน เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆ แล้วจับมือนั้นไว้ หญิงชราพาเดือนเข้าไปหลบฝนในเพิงเล็กๆ นางเอาผ้าผืนเก่ามาเช็ดหน้าให้เดือน แล้วยื่นข้าวปั้นให้โดยไม่พูดอะไร เด็กหญิงลังเล ก่อนจะรับมากินทั้งที่น้ำตายังไหล ขอบคุณค่ะ เสียงนั้นเบาราวกับกลัวจะรบกวน หญิงชรายิ้มบางๆ คนเราถ้าไม่ช่วยกัน วันนี้ก็อาจเป็นวันของเรา พรุ่งนี้ก็เป็นวันของเขา คำพูดนั้นฝังลึกในหัวใจของเดือน เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่นางรู้สึกว่าตนยังมีค่า ยังมีใครมองเห็น หลังฝนซา หญิงชราถามถึงชีวิตของเดือน เด็กหญิงเล่าเรื่องทั้งหมดอย่างตะกุกตะกัก ตั้งแต่การเสียแม่ ความโดดเดี่ยว และการดิ้นรนในแต่ละวัน หญิงชรานั่งฟังเงียบๆ ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ ยายอยู่ลำพังเหมือนกัน นางพูด ถ้าหนูไม่รังเกียจ มาช่วยยายขายของที่ร้านเล็กๆทุกเช้า ยายให้ข้าวกิน ไม่ต้องอด หัวใจของเดือนเต้นแรง นางไม่กล้าตอบรับทันที กลัวว่าจะเป็นเพียงความเมตตาชั่วคราว แต่แววตาจริงใจของหญิงชราทำให้นางรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด ตั้งแต่วันนั้นชีวิตของเดือนเริ่มเปลี่ยน นางตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิม ไปช่วยหญิงชราจัดร้าน ขายขนมพื้นบ้าน ทำความสะอาด ได้กินข้าวอิ่มอย่างที่ไม่ได้สัมผัสมานาน แม้ต้องทำงานหนัก แต่มันเป็นความเหนื่อยที่ทำให้หัวใจอุ่น ชาวตลาดเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาเด็กหญิงกำพร้า บางคนยิ้มให้ บางคนพูดดีด้วย แม้จะยังมีสายตาดูแคลนบ้าง แต่เดือนเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่เก็บทุกคำพูดมาทำร้ายตัวเอง ยามเย็น เดือนจะรีบกลับบ้านไปหาดาว เล่าเรื่องทั้งวันให้มันฟังเหมือนมันเป็นคน ดาวนั่งฟังหูตั้ง หานก็แหว่งราวกับเข้าใจทุกคำ นางหัวเราะเบาๆกับภาพนั้น ความสุขเล็กๆเริ่มกลับมาในชีวิตทีละน้อย แต่ลึกๆในใจ เดือนยังไม่วางใจโชคชะตา นางรู้ดีว่าความเมตตาอาจไม่ยั่งยืน โลกใบนี้ยังโหดร้าย และเด็กกำพร้าอย่างนางยังต้องเข้มแข็งกว่านี้อีก คืนหนึ่ง ขณะนั่งมองเปลวตะเกียง เดือนคิดถึงแม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้ำตาไม่ได้ไหลอย่างสิ้นหวังเหมือนก่อน นางยกมือไหว้ภาพความทรงจำในใจ แล้วกระซิบเบาๆว่า หนูจะพยายามอยู่ต่อไป แม่ไม่ต้องห่วงนะ ลมเย็นพัดผ่าน ดาวขยับเข้ามานอนชิด เดือนหลับตาลงด้วยหัวใจที่ยังสั่นไหว แต่ไม่เดียวดายเหมือนวันวาน และนางไม่รู้เลยว่า ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กว่านี้กำลังรออยู่ข้างหน้าในเส้นทางชีวิตที่ยังอีกยาวไกล
เวลาผ่านไปหลายปี เดือนไม่ใช่เด็กหญิงตัวเล็กที่เคยนั่งร้องไห้อยู่หน้าชานเรือนไม้ผุพังอีกต่อไป ร่างกายของนางเติบโต แข็งแรงขึ้นจากการทำงานหนัก ใบหน้ายังมีรอยอ่อนโยน แต่แววตากลับนิ่งลึก เต็มไปด้วยความอดทนที่ชีวิตบ่มเพาะมาอย่างยาวนาน หญิงชราที่เดือนเรียกว่ายาย เริ่มอ่อนแรงลงตามกาลเวลา มือที่เคยคล่องแคล่วสั่นมากขึ้นทุกวัน เดือนจึงกลายเป็นคนดูแลร้านแทบทั้งหมด ตั้งแต่จัดของ ขายของ ไปจนถึงหุงหาอาหารให้ยาย นางไม่เคยบ่น เพราะรู้ดีว่าหากวันนั้นไม่มีมือคู่นั้นยื่นมาช่วย นางอาจไม่มีวันนี้ ดาวกลายเป็นหมาโตเต็มวัย ขนสีน้ำตาลหยาบ แต่ดวงตายังคงซื่อสัตย์ มันเดินตามเดือนทุกที่ เฝ้าบ้าน เฝ้าร้าน เฝ้ายามกลางคืน ราวกับรู้หน้าที่ของตนตั้งแต่วันแรกที่ถูกช่วยชีวิต คืนหนึ่ง ยายล้มป่วยหนัก นอนซมอยู่บนเสื่อเก่า หายใจแผ่ว เดือนนั่งเฝ้าไม่ห่าง เช็ดตัว ป้อนน้ำ พยายามหาสมุนไพรมาต้มให้ แม้รู้ดีว่าอาการครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เดือน เสียงแหบพร่าเรียกเบาๆ เด็กสาวรีบกุมมือเหี่ยวย่นนั้นไว้ น้ำตาคลอ ยายอย่าพูดเลย เดี๋ยวก็หาย หญิงชรายิ้มอ่อนแรง ส่ายหน้าเล็กน้อย ชีวิตยายอะมันใกล้แล้ว ยายไม่กลัว แต่ยายห่วงหนู คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเดือนสั่นสะเทือน นางเคยสูญเสียแม่มาแล้วหนึ่งครั้ง ความเจ็บปวดนั้นยังฝังลึก และนางไม่อยากเผชิญมันอีก หนูไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว เดือนพูดเสียงสั่น หญิงชราบีบมือนางเบาๆ หนูไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกแล้วเดือน หนูเข้มแข็งกว่าที่คิด โลกอาจไม่เมตตาเสมอไป แต่หนูมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ นั่นแหละคือสมบัติที่แท้จริง คืนนั้น ยายจากไปอย่างสงบ เดือนกอดร่างไร้วิญญาณนั้นไว้ ร้องไห้จนหมดแรง ดาวนั่งอยู่ข้างๆ ไม่เห่า ไม่ส่งเสียง เพียงแต่นอนนิ่งราวกับเข้าใจความสูญเสีย งานศพผ่านไปอย่างเรียบง่าย ชาวตลาดหลายคนมาช่วย แม้จะไม่ใช่ญาติ แต่ก็เป็นน้ำใจที่เดือนซาบซึ้ง นางยืนส่งยายเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยหัวใจที่เจ็บปวด แต่ไม่แตกสลายเหมือนในอดีต หลังจากนั้น เดือนต้องกลับมาอยู่ลำพังอีกครั้ง ร้านเล็กๆ กลายเป็นภาระหนัก นางลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หลายคืนที่นั่งมองตะเกียง แล้วคิดถึงคำพูดของยาย คำพูดของแม่ และเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ในที่สุด เดือนตัดสินใจสู้ต่อ นางเปิดร้านตามเดิม ขยันมากกว่าเดิม เรียนรู้การค้าขายจริงจัง เก็บเงินทีละเล็กทีละน้อย แม้จะเหนื่อย แต่หัวใจกลับมั่นคงอย่างประหลาด วันหนึ่ง เดือนเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ นั่งอยู่ข้างทาง เสื้อผ้าขาดเก่า ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ภาพนั้นเหมือนเงาสะท้อนของตัวนางในอดีต เดือนเดินเข้าไปนั่งยองๆข้างเด็กคนนั้น หนูชื่ออะไร เด็กหญิงไม่ตอบ น้ำตาคลอ เดือนยื่นขนมให้ แล้วยิ้มอ่อนโยน ไม่เป็นไรนะ พี่เคยอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ในวินาทีนั้น เดือนเข้าใจอย่างชัดเจน ความเจ็บปวดที่ตนเคยแบกมา ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายหัวใจตลอดไป แต่มันถูกหล่อหลอมให้กลายเป็นความเข้าใจผู้อื่น หลายปีต่อมา ร้านเล็กๆ กลายเป็นที่พักพิงของเด็กกำพร้าและคนยากไร้ เดือนอาจไม่ร่ำรวยเงินทอง แต่บ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงเรียกกันด้วยความอบอุ่น คืนหนึ่ง เดือนนั่งมองดาวที่เริ่มแก่ ขนเริ่มขาว นางลูบหัวมันเบาๆ แล้วยิ้มทั้งน้ำตา เราผ่านมาด้วยกันเยอะเลยนะ ลมเย็นพัดผ่าน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เดือนเงยหน้ามอง แล้วหลับตาลง ภาพของแม่และยายปรากฏขึ้นในใจ ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่เป็นความสงบ หญิงสาวกำพร้าที่เคยไม่มีอะไรในชีวิตวันนี้ มีหัวใจที่แข็งแกร่ง มีสองมือที่ยื่นช่วยผู้อื่น และมีอดีตที่สอนให้รู้ว่า แม้ชีวิตจะโหดร้ายเพียงใด หากไม่ยอมแพ้ สักวัน ความหมายของการมีชีวิตอยู่ จะค่อยๆปรากฏขึ้นเองอย่างงดงาม